ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ อำเภอสีคิ้วครับวันนี้เรามาติดตั้งเครื่องเสียงครับผมมาเก็บงานครับหลังจากที่เรามาติดตั้งชุดใหญ่ไปครับตัวนี้เราก็เริ่มมาติดตั้งชุดเล็กครับผมครับชุดนี้ก็เป็นลำโพงคอด้านข้างครับผมครับการทำงานยากพอสมควรเพราะว่านุ่นสายเราอยู่ข้างบนนู่นครับเดินสายลงมาเพื่อความสวยงามของงานครับทีนี้ผมจะพาไปชมว่าเราเอาอะไรมาใส่บ้างตรงนี้ครับผมครับตอนนี้ก็คานใหญ่มากเป็นจุดที่หนักมากครับผมครับนี่คานใหญ่มากแล้วก็ตู้หลายจุดมากแล้วมีทำการระบบดิจิตอลทำ delay ทุกอย่างครับผมไปชมกันมีอะไรบ้าง มาชมกันเป็นอะไรบ้างครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ อาคารถือว่าใหญ่มากครับผมการเดินสายครับเราจะใช้การเนี่ยสายสองเส้นนี้ครับเนี่ยสองข้างนี้ใช้ว่าข้างหนึ่งขับครับเห็นไหมครับเราจะเดินสายวิ่งมาครับเนี่ยตรงกลางครับแล้วก็แยกออกสองฝั่งซ้ายขวาครับผมเพื่อทำให้มันเดินทางพร้อมกันครับทำไมเราทำอย่างนี้มันสูงครับเนี่ยสายมันสูงครับถ้าเราเดินมาจุดนี้แล้วก็วิ่งมาจุดนี้ครับโอ้โหครับสายครับ delay สิบถึงยี่สิบเมตรเสียง delay ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเราเลยเอาสายไปตรงนั้นครับผมครับแล้วก็แยกออกสองฝั่งเพื่อได้เสียงที่ดีครับ มันหลายจุดครับหนึ่งแปดจุดครับครับสองข้างต่างหากครับผมครับ ชุดนี้เราใช้คอร์สดิจิตอลครับเป็นตัวช่วยนะครับผมเพื่อลดเสียงปุ่มเสียงกล้องหลายอย่างครับผมครับทีนี้ไปดูข้างในนู่นมีอะไรบ้างครับผมครับนี่ครับนี่ก็เป็นตู้ชุดใหญ่ครับมีสองชุดครับมีซ้ายกับขวาไหมครับซ้ายกับขวาครับชุดนี้เราก็มีล้อลากตัวใหญ่เพื่อทำการเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมาครับผมเห็นไหมครับมีล้อลากสำหรับตู้เบสข้างละสามครับผมครับครับ ชุดนี้ครับเราแบบเคลื่อนย้ายได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งครับทางโรงเรียนอาจจะออกไปข้างนอกพื้นที่บ้างในในพื้นที่บ้างครับผมครับทำงานสองจุดครับเราทำเพื่อความใช้งานง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากมายไปนอกพื้นที่ได้คือโจทย์นี้คือสามารถไปข้างนอกได้อยู่ข้างในได้ครับเราก็ทำโจทย์มาครับเห็นไหมครับไม่ต้องสูงเท่าไหร่ใช้เบสถ่วงน้ำหนักแล้วก็ใช้ตัวล็อกล้อตัวใหญ่เห็นไหมครับตัวล็อกล้อใหญ่ครับนี่ ล็อกล้อตัวใหญ่มาใส่ครับเพื่อไม่ให้มันไหลครับผมครับพร้อมด้วยเราจะมีขาตู้ครับเห็นไหมครับขาตู้ติดด้วยครับเห็นไหมครับนี่ขาตู้ติดไปด้วยครับนี่ครับเพื่อในการเคลื่อนย้ายพกพาง่ายข้างล่างก็มีคานตู้ครับนี่มีคานตู้ครับ ตู้เราก็ใส่ชุดแขนทั้งหมดครับล็อกตู้ทั้งหมด เพื่อการเคลื่อนย้ายได้ดีมากขึ้นสำหรับขาตู้ชุดนี้ครับนี่ครับก็ถือว่าอีกหนึ่งแบบครับสำหรับใครที่ต้องการแบบเคลื่อนย้ายครับผมครับอยู่ร้านอาหารหรืออยู่ที่อะไรเป็นการต้องการเคลื่อนย้ายง่ายครับแนะนำเลยสูตรนี้ครับเป๊ะแน่นอนครับการเคลื่อนย้ายครับง่ายมากครับผมสองฝั่งซ้ายขวาครับดูอาคารครับใหญ่มากครับผมนุ่นครับยังใหญ่เลย ครับก็เป็นจุดที่ท้าทายมากสำหรับเราทำครับก็มีพวกตู้มอนิเตอร์เข้ามาเสริมครับนี่ ตู้เบสมอนิเตอร์อีกเสริมอีกครับผมครับ ถ้าเราแบบตู้มาดีครับผมตู้กลางครับ เอ ศูนย์ สองครับ ดีครับแล้วก็ เบสสิบแปดนิ้วเทอร์โบครับตู้กลางเป็นแหลมคอโดใช่ไหมครับนี่ครับครับ นี่ครับขนาดตั้งอยู่บนตู้นะครับผมครับคือตู้นี้เราแบบมาแล้วครับผมครับ อี คิว ครับดู อี คิว นะครับ นี่ครับ อี คิว ไม่มีครับผมครับนี่แฟนทุกอย่างครับผมนะครับว่าเป็น อาร์ แอล นะครับนี่แฟนหมดครับไม่มีทุกอย่างจะไม่มีการผ่าน อี คิว ถ้าเราทำระบบในตู้เรามาดีแล้วครับผมครับ ขนาดนี้เป็นแหลมคอโดธรรมดาครับผมครับนี่ครับ มาเดียวอันนี้ ขนาดนี้อยู่บนขาตู้ไม่ได้อยู่บนปูนครับเสียงยังขนาดนี้ครับสำหรับเสียงกลางของเราครับผมครับเราก็ไม่ไม่มีทำการทำคิวนะครับผมครับ รันไปเลยครับผมครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการดึง delay ครับ ให้ชุดนี้ครับพร้อมชุดนั้นทั้งหมดครับผมครับนี่แหละเอาชุดนั้นครับมาพร้อมชุดนี้ครับให้เปิดนี้ให้มันดังคำเดียวกันทั้งหมดครับเวลาตู้หลายจุดมันจะมีปัญหาเรื่อง delay นะครับผมครับเพราะว่าตู้เราอยู่ไกลครับผมมันก็จะดัง ช้ากว่าครับทำให้เกิดการ delay กันได้ครับผมครับนี่เราก็จะทำการดึง delay ใหม่ทั้งหมดครับผม ฟังเสียงกันนะครับผมนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับรอเก็บสายพวกนี้ครับผม